สวัสดีครับผม วันนี้ครับ ช่วงเย็นๆ ไม่ได้ทำอะไร <laughs> กำลังเหลาตอกครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ เดี๋ยวจะพาไปดักหนูครับ นะครับ กับเหล็กแล้วครับ หกหลัง เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับ นี่ครับ มันเทศ โอเคครับ เรามาถึงหมายแล้วนะครับ เป็นแปลงป่าหญ้าขน เป็นนาร้างครับ เมื่อก่อนเป็นนา มีแต่ป่าหญ้าขนครับ แล้วก็ต้นผักกระฉูด ต้นแข็งๆ คล้ายๆ ผักกระเฉดครับ กินไม่ได้ มีรอยกัดรอยคุ้ยอยู่ครับ ชมกัน มาสำรวจไว้ทีนึงแล้วครับ แต่ไม่ได้มาดัก ครับ แรกเรา จุดแรก มีรอยคุ้ยอยู่ครับ มีรอยคุ้ย มีรอยกัดหญ้า นี่รูมันอยู่ใกล้ๆ ครับนี่ เห็นขุยหนูอยู่ครับ ดักเสร็จเรียบร้อยครับ หกหลังครับ รอชมกัน แต่ว่ารอยกัดยังมีอีกเยอะเลยครับเนี่ย รอยกัดมันก็มี อื้อหือ เป็นรอยกัดหญ้าขนทั้งนั้นเลยครับนี่ โอ้โห โอ้ย ขี้ใหม่ๆ เลยนี่ ดูนี่ โอ้ สุดยอด เสียดายเด้ เอากลับมาหกหลังเลย นี่ครับนี่ โอ้ โอ้ มาเริ่มเทิม นี่ครับ ป่าหญ้าขนนะครับ ริมๆ อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปฝั่งนู้นครับ อันนี้มันจะเป็นคัน เป็นคัน คันนาเก่าครับ โอ้โห รูหนู รูหนูเก่าครับ โอ้ มีรอยกัด โอ้โห ดงหนูชัดๆ เอาละครับท่านผู้ชม รอติดตามชมครับ ว่าคืนนี้จะหมานหรือไม่หมาน โอ้โห หมายอีกไม่ใช่น้อยๆ ที่ดัก ป่าสโหน ป่าหญ้าขนแทรกครับ โอ้โห นี่ เดี๋ยว ผมเห็นอะไรสักอย่างแล้วแหละ โอ้โห มันขึ้นมานั่งกัดกันอย่างนี้เลยเหรอ นี่เราเปิดซิงค์หมายใหม่เลยครับนี่ สวัสดียามเช้าครับ เช้าแล้วครับ เรามาละหนูกัน มาละหนูกัน ดักไว้6หลังครับนี่ อันแรกอยู่ตรงนี้ อันที่สอง ไม่เห็นกระดาษขาวๆ3 4 5 6เป็นแถวเดียวครับ เป็นป่ายาคนแล้วครับ เช้าเช้า ไปครับลุ้นกัน อันแรกของเราโอ้ย รอยกัด สุดยอดเลย แห้ว <laughs> อันแรกแห้วครับ ไม่เป็นไร โอ้โห แต่ดูครับนี่ท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห เป็นเพราะอะไร มันทำไมไม่ดีดอ่ะ หนูมันแทะเบาขนาดนั้นเชียวหรือ โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ไป อันต่อไป นี่ครับนี่ นี่โอ้โห สุดยอดเลยดูหนู สุดยอด สุดยอด สุดยอดหมายครับแบบนี้ ก็ทำไม โอ้โห นี่ กัดนี่ อันที่สอง เอ้า โดนครับ โดน โดน แต่เป็นหนูน้อยครับ เป็นหนูน้อย หนูน้อยก็ไม่เป็นไรครับ มา หนูน้อยก็กินได้คือกันแล้วว่า ซัดเต็มที่ นี่ บ้านผมเรียกหนูท้องขาวครับ หนูท้องขาวหรือหนูแผงก็เท่ากันครับ โลละ180 บาท เท่ากัน เท่ากัน หนูใหญ่หายากกับหาหนูน้อย <laughs> ครับ หลังที่สองผ่านไปครับ ได้1แต้มครับ หลังที่สาม สาม หลังที่สาม หลังที่สาม ลุ้นครับ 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 อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย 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 ตรงไหนวะเนี่ย เอ้า ไม่ดีด ไม่ดีด นึกว่าดีดไปแล้ว เอ้า มีรอยกัดอีกแล้ว มีรอยกัดมันครับ แต่ว่ามันเหยื่อไม่ดีด เสียดาย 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 ไปครับ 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 โอ้ย อะไรเนาะนี่ นี่ก็มีรอยกัดมันครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ตรงหัวมุมนะครับ รอยกัด ไป สามหลังครับหนึ่งตัว หลังที่สี่ โอ้โห ทำไมรอยกัดเยอะจริงแต่มันทำไมไม่มีหนูครับ หลังที่สี่ครับลุ้นครับ ลุ้นครับเห็นกระดาษครับถึงมาแล้ว มาแล้ว มันกระเด็นออกมาแล้วครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยตัวงามๆตัวงามๆอุ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่ครับนี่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  โอ้ย กัดเต็มที่ครับอย่างนี้ไม่มีพลาดครับนี่ นี่ครับ โอเค แกะเชือกยากอีก ถ่ายคนเดียวครับ อาจจะ ขัดข้องไปนิดหน่อยอาจจะสั่นภาพสั่นครับภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ไป เฮ้ย สี่หลังสองตัวแล้วครับ ดูหลังต่อไปครับ โน่นครับ เช้าเช้า มันเป็นนาล้างครับตรงนี้มันเป็นนาล้าง